เฮ้ย พ่อสวัสดีครับ เอา มาแล้ว มื้อแรก มื้อแรก โอ้โห โดดเลย อ่ะ มื้อแรกเฮา น้องสวย สวยสา สวยนะ นะ มื้อแรกมาแล้ว เอา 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 ลงก็ลอยติล่ะ ลอยได้อยู่เด้อน้ำ บ่อนกิน บ่อนอึดบ่อยากครับ มาบ่อนลมๆ นี่ครับ บ่อนยากๆ เอ้ย เอ้ย ไปพุ้น พุ้นครับ บ่อนกินมีบ่อึดครับ แต่ไอ้หยังมาหาแต่บ่อนลมครับ พุ้น บ่อนลงกินง่ายๆ แก่นๆ อาจจะมีควายมานอน เพิ่นอาจจะบ่มักก็ได้เนาะ แม่แดงอยากไปแล้ว ฮู้ว่าสิได้ไปไสครับแม่แดง อ่ะ ขึ้นมาจักหน่อยก่อนครับเนาะ มากินน้ำกินท่าเย็นๆ ครับเนาะ ไปกินมาแน่แล้วครับเนาะ เลี้ยงอยู่ดอนปู่ตา กินมาแน่แล้วเนาะ เดี๋ยวสิมากินน้ำก็จะเข้าสวนครับเนาะ แต่ว่าการฮ้อนแฮงครับเนาะ เที่ยงแล้ว เที่ยงกว่าละ เที่ยงละเนาะ เพิ่นได้พักผ่อนกันกินน้ำไปสักก่อนครับเนาะ จั่งสิไปเปิดฮั้วให้นะ นี่ อยู่ในน้ำใกล้ๆ น้ำเพิ่นได้กินได้พักสักหน้อย บ่แม่นว่าฟ้าวครับ แม่แดงฟ้าว กินน้ำไปสักก่อน บ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ เอ้า อยากไปแฮงครับแม่แดง บ่เอาฮอดลูกครับ จะไปอย่างเดียว บ่เบิ่งลูกเลย เอ้า ขึ้นได้บ่ เอ้า บ่สักงบความ ย่างไปไสเกาะ เอ้ย เออ โอ้ สนุกเอาเฟืองเลยตัวนี้ ช่วงนี้ แดด สู้แดดเนาะ นี่เด้ เขาเกี่ยวใกล้ๆ นี่ มันบ่มีเวลาไปเอาแล้ว โอ้ ติ บ่มีคนไปเอาเลยบ่ เออ ไปเข้าสวนพุ้นละ เอ้ย ควายแม่ดมครับ ฟ้าวกัน มาจิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอยู่ เพิ่นเอากินหญ้าแล้วก็มีฟางครับนะ ส่วนเฮามาเปิดสวนก่อนครับนะ ก็สิฟ้าวครับนะ แม่แดงพาไปแล้ว แม่แดงอยากเข้าอย่างแฮงครับนะ เอามาส่องเบิ่งแล้ว สองสามมื้อมันหันกัน ก็ยังพอได้กินอยู่ครับนะ บ่หลายดอกครับ แต่ว่าก็แก้ขัดได้อยู่เนาะ สำหรับมีงัวน้อยครับ เพิ่นเอาออกมาสนามจักหน่อยกัน เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้ตื่นนะครับเนาะ เวลาออก ถ้าแม่บ่อยากให้ออกมาครับ แต่ว่ามีภารกิจอยู่นะ ก็เลยเขียวได้อยู่ครับ <sighs> พุ่น เพิ่นย่างออกมาล่ะ พุ่น แม่แดงฟ้าวเลย พอได้กินอยู่ครับนะ แล้วก็มันมีฮั้วมีหยังครับ รั้วรอบขอบชิด เฮ็ดให้งัวน้อยเฮาก็สิบ่มีปัญหา บ่แล่นล่วงออกไปนะ เปิดฮั้วกัน อ่ะ ยืนถ่าเลย บ่ไปไล่ละ มันฮู้อยู่ เปิดแล้วก็ยืนถ่าเลย มาแล้ว ฮ้อนครับ ฮ้อน อากาศฮ้อนแฮงครับ เข้าสู่หนาวแบบใดบุนี่ครับ อีกแปลงหนึ่งครับนะ แปลงนี้ก็น่าจะไว้ถ้าตัดนะครับนะ แปลงนี้น่าจะบ่ปล่อย เอาไว้ถ้าตัดให้แม่ลูกอ่อนครับนะ อาจจะเป็นคิวของน้ำตาล คิวของพี่สับนะ ทางพุ่นกลับมาแล้ว เอามา คนก็ฮ้อน คนก็เมื่อยติล่ะ เฮ้ย อีเบิดมาเบียดฮั้วเบียดไม้อีก จะแม่นเนาะ จะแม่นเจ้าเนาะ ซ่าครับ บุญโฮมนี่เป็นนิสัยครับนะ ซ่า บ่อยากย่าง บ่อยากไป พร้อมบุญคือกัน นิสัยแม่คัก ฮอดบ่อนกินแล้วก็บ่เข้าครับ ลีลาครับ จะเป็นจั่งใดครับนะ ลีลาท่ามากซะเหลือเกินเนาะ นี่ครับนะ เอา เหี่ยวหมดแล้วนี่ แล้งครับ เหี่ยวกินไปครับ กินออกเลยครับ เลยมันเหี่ยว มันแล้ง กินออก นี่ครับ เอ้ย ฮ้อน มันร้อน มันร้อนครับ หญ้า ไคแน่อยู่ครับนะ ว่าได้กินอยู่ ฆ่าเวลาอยู่มื้อนี้ก็สิ นี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะ ข้างบนนะครับ น่ากิน นี่ล่ะ หมาน้อยเฮาอยู่พุ้นต้น นี่ครับ หญ้าขนครับนะ หญ้าขนนี่จะกิ่งต้องตัดให้จำ เพิ่นจะได้ขึ้นใหม่ครับนะ มันแตกบ่นี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดให้มันบ่งอกเงยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ตรงนี้เป็นหญ้าในครับนะ เห็นบ่ บ่อนมันกินนี่ครับ มันทอฝันกินนี่หญ้าในครับนะ หญ้าในสู้นะครับ สู้แล้งสู้หยัง เอา อยู่นี่ไปไสล่ะ เห็นบ่ ในเฮา เอา ในเฮาคือหาย โอ้ มีอยู่ เป็นตอ นี่ตอในมัน นี่สู้ครับนี่ เขียวๆ นั่นแม่นครับนี่ บังไว้ก่อน ฮ้อนครับนะ มันต้องเบิ่งหญ้าในจักหน่อยก่อน นี่ครับ ในครับนี่ ใน นี่ครับใน มันงอเจ้าของไง นี่ครับใน ในครับนี่ แม่นเลยครับ ปลูกแซมไปครับ ทนครับ เขียวซุ่มๆ ครับ นี่ครับ มีแพงโกลา มีในครับนะ ไปกัน ฮ้อน ยับกัน นี่แพงโกลา เอา อันนี้ต้องถอนนะครับนะ อันนี้ต้องถอนออกนะครับเนี่ย อย่าให้เป็นดอกครับเนี่ย ต้องถอนออกนะครับนี่ เป็นเหล่าแพรครับนี่ นี่ใส่ฝุ่นครับเนี่ย ปุ๋ยคอกนะครับนี่ เขียวเลยครับนี่ ใส่ได้เกือบหมดครับที่ครับนะ สะใส่ด้านบนอีกส่วนพู้น ส่วนงัวบ่กินนี่ ใส่บ่ฮอดครับนี่ สะใส่หนาเลยครับนี่ เห็นบ่ งามเลยครับนี่ ถ้าแม่นถึก ถ้าแม่นหน้าฝนนี่ โอ้ บักอย่างคักเลยครับนี่ แม่แดงกินนะ บ่ได้กินหญ้าจั่งซี้โดนครับ แม่แดงนี่ มีแต่เกี่ยวไปให้เนาะ เพิ่งจะปล่อยครับนะ นี่ เอ้ย ฮ้อน มา ออกมาแล้วเป็นจั่งใด ฮะ เป็นไง เป็นไงสวยเอ้ย ออกมารอแล้วมื้อแรก ตื่นรถก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ครับเนาะ อุ้ย รถก็หลาย เพราะรถมันก็เกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้รถขนข้าว รถเกี่ยว รถหยังครับเนาะ ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวดอครับนะ ข้าว